สวัสดีครับ วันนี้ผมพามารีวิว เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะฝาให้ดูนะครับ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นฮิตาชินะครับ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่ากับปัญหาที่ผมเจอให้ฟังนะครับ อันนี้ผมต่อแบบซ่อนสายนะครับ ก็เลยทำแบบนี้นะครับ แต่เครื่องทำน้ำอุ่นยี่ห้อฮิตาชิรุ่นนี้นะครับ ไม่เหมาะกับการซ่อนสายนะครับ เหมาะกับการใช้ธรรมดานะครับ เพราะว่ากระแสไฟมันยังมีอยู่ในน้ำนะครับ อันนี้ที่เจอมานะครับ อันนี้ข้างในก็จะเป็นเบเกอร์ทองแดงนะครับ ก็มีสายเดินสายกราวให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อกันดูดนะครับ ก็เข้าๆข้างในประมาณนี้นะครับ เป็นหม้อทองแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเทสดูนะครับ อันนี้คือพอดีผมใส่เป็นสายสายเหล็กสายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก๊อกสแตนเลสนะครับ ไฟมันจะมีดูดนิดหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ประเด็นที่มันดูดมันอาจจะเป็นกับน้ำบาดาลนะครับ น้ำบาดาลมันจะไฟมันสามารถวิ่งได้นะครับ อันนี้ผมสันนิษฐานนะครับ แต่โดยรวมปกติก็ใช้ดีนะครับ อันนี้ผมใส่รองเท้าเข้านะครับ ก็จับได้ทุกส่วนไม่เป็นไรนะครับ ก็คือถ้าใช้เป็นสายฝักบัวที่แถมมานะครับ ก็คือต่อออกเป็นสายพลาสติกนะครับ ต่อออกจากอันนี้มาอาบ มันก็ไม่เป็นไรนะครับ ปกตินะครับ อันนี้จะดูดดูดนิดหน่อยนะครับ ดูดเหมือนเคสคอมนะครับ มัน มันไม่ใช่การช็อตนะครับ จับที่วาล์วแล้วดูดนะครับ เนื่องจากผมก็เลยสันนิษฐานว่าไฟน่าจะมากับน้ำนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์มันเป็นภายในมันเป็นพลาสติกนะครับ ก็เครื่องก็สวยงามดีนะครับ ถ้าเราจะต่อแบบซ่อนสายอย่างนี้เราใช้เป็น ตัว ตัววาล์วตัวหัววาล์วนะครับ เป็นพลาสติกกับสายพลาสติก อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับตรงชุด ตรงเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ส่วน ตรงฝักบัวนี่เป็นสแตนเลสเป็นอะไรได้ปกตินะครับ เพราะว่าระยะทางมันยาวนะครับ ก็คือไฟจะมาไม่ถึงนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ อันนี้เปิดเช็คดูแล้วอุ่นดีนะครับ จับดู อุ่นใช้ได้เลยนะครับ ก็พออยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้เลยนะครับ อันนี้สำหรับใครชอบยี่ห้อ hitachi แบรนด์ญี่ปุ่น แต่ว่า มันก็ก็สวยดีนะครับ อันนี้เจ้าของบ้านเลือกเองนะครับ ผมไม่ได้เลือกเองนะครับ ผมแค่ติดตั้งให้แล้วผมมารีวิวให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าผมเลือกเองผม ไม่ ไม่ซื้อรุ่นนี้นะครับ ผมชอบทาง แบรนด์ของ ไม่บอกชื่อยี่ห้อดีกว่านะครับ ขนาดผมเชียร์ยี่ห้อ ของฝรั่งนะครับ ของแบรนด์ฝรั่งเจ้าของบ้านก็ยังไม่ชอบนะครับ ก็เลยซื้อแบรนด์นี้มานะครับ ก็เลยต้องย้ายเครื่องนี้ไปติดนอกบ้านเลยนะครับ เพราะว่า ต้องซื้อเครื่องใหม่มาติดนะครับ เครื่องปกตินะครับ แต่ว่าการต่อแบบนี้มันทำให้เครื่องไม่ปกตินะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไล่สายใหม่นะครับ เพราะพอดีการจัดวางสายยังไม่สวยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆก็อุ่นดีนะครับ ให้ดูภายในดูการติดตั้งดูความสวยงามนะครับ ก็เรียบหรูดีนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ปลอดภัยดีนะครับรุ่นนี้ คือโดยทั่วไปเขาไม่มีใครมาซ่อนสายแบบนี้หรอกครับ ก็ซื้อใช้งานได้ปกตินะครับ แต่เนื่องจากซ่อนสายแบบนี้แล้ว ต้องแก้ไขด้วยการเปลี่ยนยี่ห้อใหม่นะครับ เพราะว่าผม เอาไปเคลมที่ร้านแล้วครับ อันนี้เป็นเครื่องที่สองนะครับ รุ่นเดิมนะครับ ก็ ยังเหมือนเดิมนะครับ ไปแล้วครับ